ที่อำเภอเชียงดาวตอนนี้นะครับถ้าจะเรียกว่าเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วก็ว่าได้นะครับเพราะว่าตอนนี้อากาศค่อนข้างที่จะเย็นนะครับกลางคืนก็เย็นมากแล้วก็กลางวันก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่โดยเฉพาะบริเวณใกล้เขาเหมือนบ้านเราตอนนี้นะครับถ้าประมาณเวลาสักประมาณบ่าย 3:30ถึง4 โมงอะไรอย่างเงี้ยแดดมันก็จะหายแล้วนะเพราะว่าภูเขามันบังตะวันไว้นะครับแต่ถ้าเรามองไปทางทิศตะวันออกมันก็ยังจะเห็นแสงแดดอยู่แต่บ้านเราก็จะค่ำเร็วกว่าคนอื่นหน่อยนะครับผมอากาศก็จะหนาวเร็วก็อาบน้ำรักษาสุขภาพกันด้วยนะใครอยู่ที่ภาคเหนือนะครับวันนี้มาทักทายกันนิดหน่อยผมอยู่ที่บริเวณของกระท่อมไม้ไผ่ที่เราสร้างไว้เนาะตอนแรกก็กะว่าจะทำเป็นให้คนมาพักหรือว่าลูกศิษย์อะไรมาพักแล้วก็มาทำสมาธิอะไรกันอย่างนี้แหละแต่ทีนี้พอบริบทมันเปลี่ยนไปนะตอนนี้ปู่ก็เสียชีวิตก็เลยจะต้องมาทำยาสมุนไพรก็เลยเอาใช้เก็บเป็นเกี่ยวกับพวกเครื่องยาต่างๆนะครับเป็นเครื่องยาเป็นกิ่งไม้รากไม้อะไรต่างๆเก็บไว้บริเวณกระท่อมไม้ไผ่ของเรานั่นเองนะครับวันนี้ช่วงเย็นก็ไม่มีอะไรมากครับตอนนี้พอดีแดดมันร่มลมตกก็จับกล้องขึ้นมาถ่ายแล้วก็เดี๋ยวจะไปหาอะไรกินกันสักหน่อยเพราะว่าวันนี้คงจะต้องทำกับข้าวเองนะครับไม่มีใครอยู่บ้านเนาะผมจะต้องไปเดี๋ยวไปหาวัตถุดิบรู้สึกว่าบริเวณต้นไผ่นะครับมันมีเขาเรียกว่าอะไรอะมะระขี้นกเหรอแต่เราจะไม่กินมะระนะครับเราจะกินยอดมันเราจะไปหาเด็ดยอดมันมาผัดน้ำมันแล้วก็ผัดกระเทียมแล้วก็ใส่เกลือสักเล็กน้อยก็พอเนาะไม่ต้องปรุงอะไรที่มันเป็นวัตถุปรุงแต่งมากมายนะครับเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าบรรยากาศมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมให้ดูหลายๆอย่างนะครับบริเวณโซนนี้ผมก็ปลูกอะไรไว้เยอะเหมือนกันนะเดี๋ยวให้ดูเนาะบริเวณโซนนี้ก็ ความจริงแล้วมะละกอเนี่ยตั้งใจว่าจะเพาะไว้แล้วก็พอกล้ามันยาวประมาณสักศอกนึงก็จะย้ายไปปลูกที่อื่นนะครับแต่ปรากฏว่าเราไม่มีเวลาย้ายมันตอนนี้มันโตมากแล้วก็เลยไม่ย้ายดีกว่าปล่อยมันไว้ตรงนี้เลยเนาะก็มีหลายต้นอยู่นะครับมะละกอแล้วก็มีสมุนไพรอะไรต่างๆครับต้นไม้อะไรต่างๆ นี่นะครับ และด้านกระท่อมที่เรานั่งเมื่อกี้มันก็จะมี มะละกอนะครับผม เดี๋ยวซูมไปให้ นี่ มันจะมีมะละกออยู่2 3 4ต้นมะละกอนี่กินไม่ทันนะครับบางทีก็ชาวบ้านก็มาขอไปกินบ้างบางทีก็มันไม่ทันจริงๆก็มีคนมาสั่งซื้อนะครับถุงละ10 โล10 โลอะไรอย่างเงี้ยก็เอาไปให้เป็นร้านอาหารร้านอะไรต่างๆอย่างนี้เนาะไปเดี๋ยวไปหาอะไรกินกันดีกว่า โอ้ เพียบเลย เจ้าแต่ยอดมันนะครับ แต่ว่ามันก็มี ลูกเล็กๆแล้วนะ ไล่เก็บยอดมันดีกว่า นี่ครับบริเวณนี้จะเป็น เถาของ มะระขี้นก เดี๋ยวนะเราก็จะเอายอดอ่อนๆมันนะครับยอดประมาณนี้ก็เอาไปทำกินได้นะเอาไปผัดน้ำมันคนเดียวครับวันนี้คนเดียว แล้วก็ไม่ต้องใช้เยอะมากมาย ความจริงมื้อเย็นถ้าไม่ติดเรื่องโรคกรดไหลย้อนก็ไม่กินก็ได้นะ เมื่อก่อนผมก็ไม่กินมื้อเย็นนะผมจะกินแค่2มื้อ แต่ว่าหลังจากที่เป็นกรดไหลย้อนผมก็เลยต้องกลับมากินข้าวตอนมื้อเย็นนะครับ นี่เยอะเลยเห็นไหม มันมีลูกบ้างแล้วนะคุณผู้ชม เห็นไหมว่าอันนี้เป็นลูกมัน ผลสุกของมันนะครับ นี่ ถ้ามันผลที่มันเขียวๆก็เอาไปกับน้ำพริกกินกับน้ำพริกอะไรได้นะ นี่ เดี๋ยวเราไล่เก็บเอายอดมันดีกว่า เพื่อที่เรา จะเอาไปผัดน้ำมัน ใส่เกลืออย่างเดียวก็พอแล้ว นี่นะครับ มีเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวแพนให้ดูนะว่า นี่นะครับ เป็นกำแพงตรงนี้นะครับ ลามมาตรงนี้ อันนี้ก็คือ เป็นมะระหมดเลยนะมะระขี้นกหมดเลยครับ ทั้งเทือกเลย บางคนก็จะมาเก็บเอาลูกมันไปกินเนาะ แต่วันนี้เราจะเก็บเอายอดมันเพราะลูกมันก็มีเยอะความจริงมันมีได้สักพักแล้วล่ะครับมะระเนี่ย เดี๋ยวยังไงปิดกล้องก่อนนะครับเดี๋ยวผมเก็บแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันที่กระท่อมดีกว่าครับ ต้องก่อไฟทิ้งไว้ก่อนกว่าฟืนจะติดเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือความจริงมันก็ยังไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่นะ เพียงแต่ว่าเราอยู่ใกล้ป่านะครับมันก็เลย ดูจะมืดเร็วหน่อยแล้วก็ยุงมันเยอะครับ ยุงเยอะเราก็ต้อง ก่อไฟไว้ อันนี้ก็คืออย่างก็ยอดบะฮอยเนาะอันนี้คือยอดมะระขี้นกนะครับคุณผู้ชมที่เราไปเก็บมาเมื่อกี้ตอนนี้ก็เราก็เอาไปเด็ดไปคัดเอาอันแก่ๆออกไปแล้วนะครับเหลือไว้แต่ยอดอ่อนๆที่เราจะนำไปผัดน้ำมันนะครับ ผัดใส่แค่เกลือกับกระเทียมก็พอแล้ว นะเดี๋ยวไปดูกันนะครับความจริงวิธีทำไม่ค่อยมีอะไรยากหรอกแต่ว่า บรรยากาศและก็ความสุขในการทำจะสำคัญมากกว่าครับเหตุผลที่ผมชอบมาอยู่ข้างหลังนี้นะครับเพราะว่ามันให้บรรยากาศที่เป็นชนบทแล้วก็อยู่กับป่าเนาะอยู่ข้างหลังเนี่ย ถึงแม้ว่ามันจะห่างจากหมู่บ้านไม่ไกลเท่าไหร่นะครับแล้วก็ ระยะห่างจากถนนเนี่ยก็จะอยู่ประมาณที่สัก100เมตรได้ไหมประมาณนั้นนะครับประมาณ100เมตรแล้วก็ มันจะมีต้นไม้แล้วก็มี บ้านหลังนั้นที่บังเสียงอยู่เนาะแต่ว่าเราก็ยังจะสามารถได้ยินเสียงรถวิ่งผ่านไปมาอยู่นะครับผม แต่ก็ถือว่าสงบในระดับหนึ่งนะ ไม่มีใครมายุ่งมากวนใจตอนกลางคืนอาบน้ำเสร็จก่อนที่เราจะนอนก็มาพักผ่อนอยู่ตรงนี้นะครับ ก็มานั่งเล่นผิงไฟบ้างยิ่งเข้าหน้าหนาวอย่างนี้ก็จะมานั่งผิงไฟกันแล้วก็ ทำข้าวจี่เนาะเผาข้าวหลามอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็กลับไปนอนที่บ้านเอเฟรมนะครับผม ก็กลางคืนมันจะสงบกว่านี้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวรอดูอีกสักคลิปหนึ่งผมอาจจะมาทำคลิปที่อยู่ตรงนี้กลางคืนแล้วก็ เราอาจจะมานั่งทำข้าวจี่กันเผาข้าวหลามอะไรกันเงี้ยแล้วก็พูดคุยกันเนาะแต่วันนี้เดี๋ยวรอไฟของเราร้อนเต็มที่นะครับรอควันมันหายไปก่อนแล้วเราก็จะตั้งกระทะเพื่อที่จะทำเมนูยอดมะระผัดน้ำมันนะครับผัดง่ายๆไม่มีเนื้อหมูนะครับผัดง่ายๆอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปนั่นแหละถ้าผมไม่ติดเรื่องกรดไหลย้อนนะผมจะไม่ ข้าวเย็นเนี่ยผมจะไม่กินละผมรู้สึกว่ามันวุ่นวายนะเดี๋ยวคนเราเดี๋ยวก็กินนะครับ เช้าก็ต้องกินแล้ว8 โมงอ่ะเดี๋ยวพอสัก4 ชั่วโมงก็ต้องมากินเที่ยงอีก เที่ยงเสร็จทำงานอะไรตกเย็นมันก็ต้องหากินอีกผมรู้สึกว่าวิถีเนี่ยมันวุ่นวายมากเลยเนาะ แต่ว่ามันก็จำเป็นจะต้องกินนะครับอย่างผมนี่ถ้าไม่กินเนี่ยมันจะสั่นครับ จะสั่นแล้วก็ จะแสบท้องเมื่อก่อนจะแสบท้องนะตอนที่ยังไม่หายนะแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วแต่ว่าที่ยังต้องกินอยู่เพราะว่ากลัวมันจะกลับคืนมาแต่พูดถึงว่า เกี่ยวกับอะไรอ่ะเป็นอาการอะไรอย่างนี้มันไม่มีแล้วนะแต่ว่าเราก็ยังกลัวอยู่ก็เลยจำเป็นจะต้อง กินไปก่อนนะครับกินไปก่อน แต่ถ้าเป็นไปได้ก็จะเลือกเมนูธรรมชาติอย่างนี้นะครับธรรมชาติที่เราไม่ต้องจะไป กินอะไรที่มันปรุงแต่งเยอะมากมายนะวันนี้ก็จะทำอย่างที่บอกครับเดี๋ยวถ้าไฟร้อนเดี๋ยวจะเอายอดมะระขี้นกมาผัดน้ำมันหอยเอ้ยไม่ใช่มาผัดน้ำมันผัดกระเทียมอะไรอย่างนี้นะครับผม นั่นแหละครับเป็นไปอย่างง่ายๆเลยในมื้อนี้ที่เราหาอาหารตามธรรมชาติก็คือผักริมรั้วนะครับผักเขาเรียกว่าอันนี้ความจริงผักริมรั้วในชนบทมันมีเยอะนะ แม้แต่เป็นกระถินไทยนะต้นจะไม่ค่อยใหญ่ ถ้ากระถินเทศต้นเขาจะใหญ่นะครับซึ่งกินไม่อร่อยเท่าไหร่หรอกกระริมรั้วก็มีชะอม มีตำลึงนะครับมี อันนี้เขาเรียกอะไรนะมะระเหรอ ถ้าภาษาเหนือเขาเรียกบะหอยเนาะมันเลยนึกออกยากหน่อยนะครับเพราะว่าเราชินกับภาษาพื้นถิ่นแล้วก็พอมาพูดกลางแล้วเนี่ยบางทีมันก็นึกไม่ออกเหมือนกันนะ แล้วก็มีอะไรอีกอ่ะ ผักปังนี่คนไทยเอาผักปังนั่นแหละแต่ว่า มันก็มีนะแต่ว่าอยู่ที่เราจะกินหรือไม่กินนะครับก็มีหลายอย่างนะครับผักริมรั้วซึ่งเราก็ไม่ได้ใช้เงินซื้อเลย มีผักหลายๆอย่างที่เราปลูกครั้งเดียวแล้วก็กินไปตลอดเลยก็คืออย่างเช่นถั่วพลูนะครับปลูกครั้งเดียว แล้วพอหน้าฝนมันก็จะออกที่เดิมเพราะว่าหัวมันอยู่ใต้ดินเนาะ ก็แพร่ขยายไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็นิดได้เมนูสำหรับ1คนนะครับง่ายๆไม่ต้องยากอะไรมากมาย มันจุดประสงค์ก็คือ อยากให้เห็นว่าความจริงแล้วอ่ะ การที่ ชีวิตหนึ่งเนี่ยจะดำรงอยู่นะครับ ถ้าเพียงแค่อยากจะดำรงอยู่มันไม่ได้ยากอะไรเลยแต่ว่าทุกวันนี้ไม่รู้เราไปแข่งขันอะไรกันมากมายก็ไม่รู้เนาะ แล้วก็หลายๆอย่างมันไม่จำเป็น อย่างเช่นอาหาร สิ่งที่เรากินหลายๆอย่างในทุกวันนี้นะครับ เขาบอกว่าเรากำลังถูกหลอกให้กิน สิ่งที่ไม่ใช่อาหารว่าเป็นอาหารนะหลายๆอย่างนะครับซึ่งมันก็เป็นเรื่องของระบบทุนนิยมเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ มันสามารถปรุงแต่งผลิตขึ้นมาได้นะครับทำให้มันอิ่มท้องก็จริงแต่ว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรเงี้ยครับ น้ำตาลเนี่ยอันตรายมากนะสมัยนี้นะ แล้วผมชอบมาอยู่ตรงเนี้ย ตอนกลางคืนบางทีลูกชายก็มาอยู่ด้วยนะเบสก็มาอยู่ด้วย ก็มานั่งคุยเรื่องปรับ สารทุกข์สุขดิบเล่าเรื่องประสบการณ์ การใช้ชีวิตในอดีต แง่คิดทางทั้งทางโลกและก็ทางธรรมนะครับ ก็ชอบมาอยู่ข้างหลังนี้เดี๋ยวยังมีแผนว่าจะติดไฟตรงนี้ กลางคืนมันจะได้สว่างเดี๋ยวเรามาถ่ายคลิปอะไรเกี่ยวกับการทำ อะไรอะกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะได้สว่างแล้วก็จะได้มองเห็นหน้ากันถ่ายทำง่ายๆเนาะ มันก็มีเครื่องครัวมีอะไรนะครับเดี๋ยวจะมาทำอะไรอยู่นะครับทำหลายๆอย่างอยู่ถ้าชอบนะครับชอบและอยากให้เรา เข้ามาทำอาหารแบบง่ายๆอย่างเนี้ยที่นี่นะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับที่ปุ่มอย่างเนี้ยกดให้หน่อยครับยิ่งกดเยอะเท่าไหร่เนี่ย ระบบมันก็จะกระจายคลิปของเราไปวงกว้างแล้วก็จะมีคนเข้ามาดูเยอะๆนะครับผมนะ จานนี้ก็ได้แล้วครับหนึ่งมื้อ ความจริงถ้าเป็นไปได้นะตอนเย็นเนี่ยให้เลี่ยงเนื้อสัตว์นะครับเพราะว่ากลางคืนเนี่ย ร่างกายระบบย่อยเราจะได้พักผ่อนเพราะว่าเนื้อสัตว์มันย่อยยากใช่ไหมแต่ถ้าเรากินผักมันใช้เวลาแค่ชั่วโมง2ชั่วโมงมันก็ย่อยแล้วแล้วกลางคืนเราก็จะได้หลับได้เต็มที่ เสียงอะไรเอ่ย นี่แหละครับคุณผู้ชมก็ถือว่าเป็นคลิปคืนกำไรให้กับคนดูก็แล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวนี้ไม่จำเป็นจะต้องเป็นวันอังคารนะครับ นึกอยากทำวันไหนถ้าว่างเราก็สามารถลงคลิปได้เรื่อยๆถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปแบบนี้เนี่ยผมสามารถทำได้แทบจะวันเว้นวันเนี่ยสามารถลงให้ได้เลยนะแต่ทุกทีที่ไม่ทำเพราะว่ากลัวมันจะแบบไม่น่าสนใจกลัวคนจะไม่ค่อยดูกันก็เลยไม่ค่อยได้ทำแบบนี้เนาะแต่ถ้าชอบกันนะครับก็กดไลค์ไว้ถ้ายอดไลค์มันเยอะนะแล้วก็ YouTube ปล่อย คลิปแบบนี้ของเราเยอะๆเนี่ยเดี๋ยวผมก็อาจจะทำคลิปอย่างนี้บ่อยๆขึ้นนะครับผมอาจจะดูไม่มีอะไรเยอะหน่อยแต่ว่ามันคือวิถีนะครับมันสามารถทำได้ บ่อยๆเพราะว่ามันการทำกับข้าวการหากับข้าวอย่างเงี้ยมันก็เป็นวิถีชีวิตของเราอยู่แล้วเนาะ โอเคนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมใครยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามให้มันถึง 200,000 ดีไหมตอนนี้มันอยู่ประมาณ110,000 กว่าๆนะครับแต่ว่าใจจริงก็อยากให้มันได้เยอะขึ้นเรื่อยๆเนาะมีคนติดตามเยอะขึ้นเรื่อยๆแต่ก็ไม่ได้โทษคนดูนะเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาภารกิจเราเยอะแล้วเราก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปเพราะฉะนั้นคนก็ไม่ค่อยได้กดติดตามเท่าไหร่เพราะว่ามันดูเหมือนว่าจะไม่น่าสนใจเนาะแต่ว่า ความจริงแล้วนะ ในอดีตตอนเราเริ่มทำคลิปโอ้โหช่องเรานี่มีคลิปที่น่าสนใจเยอะมากนะเราเข้าป่าเราไปทำอาหารไปหาอาหารป่าอะไรต่างๆไปถ่ายวิถีชีวิตของชาวบ้านอะไรต่างๆเยอะแยะไปหมดนะครับแต่พอหลังๆมามันไม่ค่อยมีเวลาไงมันก็เลยไม่ค่อยได้ลงใช่ไหมพอไม่ค่อยได้ลงคนก็เลยห่างๆไปแต่ตอนนี้เดี๋ยวพยายามจะกลับมาแต่ว่ามันจะผสมผสานปนเปตามชื่อช่องเลยนะครับมีซะป๊ะแล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามเพจใน Facebook นะครับแฟนเพจก็คือชื่อเดียวกับช่อง YouTube เลยก็คือมีซะป๊ะ ME แล้วก็ ซะป๊ะนะครับผมไปพิมพ์ดูใน Facebook แล้วก็ไปกดติดตามกดถูกใจกันไว้นะครับผมคลิปนี้คงต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ